แฟนผมไปยังไงแฟนแฟนเขาว่าแฟนไม่ใช่เมียนะแฟนผมไปยังไงไม่รู้ก็ก็แยกกันไป กันไปก็คือต่างคนต่างไปใช่ปะล่ะอีป้ามันก็บอกมันเดินขึ้นไปบ้านน้องส่วนไอ้นี่เขาบอกว่า เอาแล้วพี่ไปหาข่าวจากที่ไหนอะคะบอกก็เดินตามชาวบ้านไงชาวบ้านเขาหากันแล้วก็เดินไปมั่วๆใช่เปล่าคือคำพูดมันอะให้หารหารแบบหารครึ่งอะก่อนเราจะเชื่อ นะคะ ทำอย่างกับเหมือนอ่ะแล้วมึงปกปิดอะไรอยู่ที่มึงต้องมาโกหกอีลุงตรงนางอย่างนั้นมึงทำเพื่อใครอยู่ถ้ามึงไม่ใช่คนร้ายเสียเองถูกไหมมันจะปกป้องใครเพราะดูแล้วมันน่าจะเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่คือไม่น่าจะไม่น่าจะทำแบบพูดโกหกเพื่อตัวเองจะให้เบี่ยงมาให้ตัวเองรับผิดเป็นไปไม่ได้เลยไม่เชื่อ คือถ้ามึงไม่ปกป้องคนร้ายก็คือมึงก็มึงคนร้ายนั่นแหละ ตายตำรวจและชาวบ้านถึงเพ่งเล็งใช่ไหมกลุ่มเจ๊ส้มโอเขาเดินหาไปเรื่อยๆข้างหลังไม่มีใครตามมามองไปข้างหน้าไม่เห็นใครแต่ตรงจังหวะนั้นตรงร่องน้ำเจ๊ส้มโอเงยขึ้นไปเจอจำเลยหนึ่งโผล่มาใช่ไม่ได้ตามหลังมาแสดงว่ามันต้องมาจากบนเขาใช่ไหมคะ คือตรงเนี้ยคืออย่างที่บอกอะ คืออย่างที่บอกคือมึงมึงไปอ้างอะคือมึงกำลังมโนภาพไปหัวกันคือตัดคือไอ้เล่าออกมามันก็เลยจะไม่เป็นความจริงเพราะมันต้องสร้างเรื่องขึ้นมาให้ให้เบี่ยงไปจากเรื่องจริงมันก็ยากนิดนึงอะนะมันก็ไม่แปลกหรอกที่ที่มันจะจำผิดจำถูกอะไรแบบนี้นะคะในความรู้สึกนะ ใช่ไหมพี่ตุ้ย เพราะมันก็ไปตอนแรกมันอ้างอ้างไปเจอลุงดำแล้วลุงดำบอกไม่เจอแล้วมันถ้าที่ที่มึงไปเจอลุงดำก็แสดงว่าตอนนั้นอ่ะมึงต้องอยู่บนเขาแล้วมึงเจอลุงดำแต่ลุงดำไม่เห็นมึงเพราะว่ามึงแอบอยู่ในถ้ำมึงคิดว่าแบบนี้ได้ไหม <laughs> อีหลี คือมึงเดินขึ้นไปทางไหนไม่รู้แหละแต่ทีนี้ภาพที่มันมโนสร้างขึ้นมาคือมันบอกมันไปเดินหากับชาวบ้านมันต้องมโนด้วยไงมันต้องมโนภาพที่ไปไกลๆตัวมันด้วยไงสมองมันอย่างว่าแหละเนาะมันก็อาจจะแก่หรืออะไรไม่รู้แหละมันสมองมันก็เลยแบบประมวลผลแบบสลับสลับตัดมั่วไปหมดนะคะ อันนี้คิดว่าใช่ไหม
ลุงอยู่บริเวณนั้นแล้วเจอใครบ้างนะลุงก็ได้เอาเจ๊บุญมาเนี่ยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ไปว่าเจ๊บุญมาอยู่ตรงนี้เขาทำอะไรล่ะเขาทำอะไรอยู่เขาก็หาแล้วก็ อ่ารู้สึกว่าเขาอยากจะปวดฉี่อะไรนี่แหละนะครับเขาตะโกนบอกอย่าเข้ามาทางนี้นะจะฉี่จะฉี่อะไรประมาณนี้นะครับลุงก็อยู่ใกล้ๆเขาตั้งแต่ตอนแรกนะครับช่วยกันหาบริเวณนั้นนะเขาก็ตะโกนถามโวกเวกโวยวายแล้วเขาตามตามปกตินะครับเขาเป็นคนเสียงดังนะครับลุงก็เลย หาบริเวณนั้นกับเจ๊บุญมากับเพื่อนๆแต่คนอื่นจะอยู่จุดไหนยังไงนะครับไม่รู้นะครับ
คือเดี๋ยว เอฟ ซี ลุงป้าก็ไม่เพราะว่าลุงถูกอะไรนะเพราะว่าลุงถูกเพ่งเล็งจึงทำให้มีพิรุธอีสานถ้ามึงไม่มีพิรุธเขาจะเพ่งเล็งมึงไหมล่ะกูก็งงใจก็ว่าพยายามหาคนอื่นมาใครวะพ่อแบมยิ่งหนักเลยพ่อแบมไปอุ้มน้องยังไงถ้าบอกพ่อแบมเป็นคนร้าย คืออีสานพ่อแบมเป็นคนร้ายไปอีกนะคะล่าสุด หรือคนค้ายาคนติดยามันอุกอาจเกินอ่ะพี่ว่าไหม
อืมอย่างที่บอกก็แถวแถวบริเวณเนี่ยนะคะ ที่เจอเจ๊บุญมาเจ๊บุญมาก็มีหลักฐานก็คือเป็นภาพที่ถ่ายไว้ในวันค้นหาน้อง ซึ่งมันสามารถเช็คได้นะคะ โอเคไหม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวไลฟ์สดที่เราไลฟ์กันไปเมื่อเช้ามารีรันสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะคะ
สัมผัสตัวร่างน้องให้น้อยที่สุดพยายามไม่ให้กลัว ดี เอ็น เอ ตกหล่นอย่างที่บอกคือก็ป้องกันตรงนี้ด้วยนะคะคือจุดที่เอาไปไว้ก็คือเป็นจุดที่ชาวบ้านอ่ะคือไม่ผ่านเท่าไหร่คือเป็นเป็นจุดที่เส้นทางไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากก็คือตรงสามารถที่จะตรงขึ้นไปได้ไม่ได้ซับซ้อนแต่ชาวบ้านอาจจะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ก็ต้องเป็นคนที่ชำนาญทางคนก่อเหตุมาเอาเวลาที่ก่อเหตุมาอ้างว่าอยู่นั่นอยู่นี่ใช่ไหมคะพี่กวางกวางเพื่อเก็บตัวเองออกจากผู้ต้องสงสัยอันดับแรกอย่างที่บอกอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบ ถ้าไม่ใช่ชุดนี้ลงไปก็ก็ยากอยู่นะอาจจะจับแบบไปตามนั้นจับแพะจริงๆอย่างที่บอกก็ได้ค่ะจะไปรู้ใช่ไหมล่ะถ้าเขาอยากปิดคดีแต่อันนี้คือพอส่งส่วนกลางลงไปการทำงานก็เป็นระบบเป็นระเบียบคือเราเอาหน้าตัวเองเป็นเป็นอะไรนะเป็นเป็นแบบเครื่องการันตีว่าไม่จับแพะแล้วแล้วหนูฟังอ่ะไม่รู้นะเขาอาจจะถ้าถ้าฝั่งนู้นก็อาจจะคิดว่าเออเป็นเอาผลงานหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองอยากจะได้เป็นผบอันนั้นก็เรื่องของพวกมึงกูกูเชื่อแบบนี้แล้วกัน คือน่ะที่ฟังอ่ะ ก็ไม่แน่นะ คือถ่ายเห็นเพราะว่าเขาขึ้นไปแกงเขาคือคนจะมีคนถ่ายโทรศัพท์ไปด้วยอัดคลิปแบบนี้แล้วอาจจะไม่ได้เคยออกสื่อไงพี่ตุ้ยอ่ะเราเริ่มมีความหวังลางๆขึ้นมาหน่อยนึงละตื่นเต้นติดอะไรก็ไม่รู้แหละสมมติว่าติดอะไรไปเลยแล้วกันนะเข้าข้างตัวเองแป๊บ นั่นแหละค่ะก็ต้องตกใจไหมอ่ะ พี่ตุ้ยหรือมโนตอบไม่ถูกละ อ่ะถ่ายตอนค้นหาเนาะ ถ้ามันขึ้นไปก็อาจจะเฉียวๆก็เลยอะไรไม่รู้แหละก็คงหลบหลีกเก่งอยู่แหละมัน
หลายร้อยด้วยซ้ำไปหาบริเวณนั้นน่ะ แล้วจะต้องเอาใครมายืนยันจะต้องเอาหลักฐานนี่เอาใครมาเป็นพยาน คุณคิดว่ามันเป็นเป็นเกมการเล่นเหรอ การหาเด็กที่หายออกจากหมู่บ้านเนี่ย ที่ลุงไปหาหลานเนี่ย
นะคะเอาใหม่นะพอมันลงจากรถเสร็จมันเห็นชาวบ้านเขาหากันอยู่อาจจะเจอตรงรอยเท้ามันบอกว่ามันก็ไปหาแถวๆนั้นแหละตรงไร่มันยายรองตรงสวนนั้นแหละอย่างนี้นะเราก็จำตรงนี้ไว้ทีนี้ทีนี้มันบอกว่าคือตอนนั้นชาวบ้านคือไม่ได้แยกกันก็คือรวมๆกันอยู่ทีนี้พอชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเสร็จคือความที่คนร้ายมันก็เนียนนะมันก็แบบไปตรงจุดที่สุนัขดมกลิ่นวันวันแรกยังไม่มีสุนัขดมกลิ่นนะพวกเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะ สุนัขดมกลิ่นตรงท้ายหมู่บ้านตรงป่าที่ที่พ่อแบมเห็นมันเดินออกมาตรงคือที่เดียวกันนะคะเสร็จแล้วคือมันอาจจะซ่อนไว้บริเวณแถวนั้นคือตอนนั้นชาวบ้านอาจจะยังไม่ได้มาหาตรงนั้นเลยมันก็เลยชิ่งตัดตัดหน้าขึ้นไปปุ๊บนะอันนี้ตามที่พี่ตุ้ยแล้วพวกเรามโนตะกี้นะชิ่งขึ้นไปปุ๊บถามว่าใช้เวลามันจะทันหรอคือเวลาที่หายไปบ่ายสองถึงถึงบ่ายสี่โมงสองชั่วโมงทันนะคะแล้วทางนั้นอ่ะมันไว <laughs> อีหลีนั่นแหละค่ะพอชิ่งเพราะว่าเขาก็ไม่มีพยานยืนยันด้วยเนาะคือมามีเจส้มโอช่วงสามโมงอย่างที่บอกอาจจะแล้วชิ่งชิ่งขึ้นไปปุ๊บไปปล่อยน้องไว้ตรงนั้น ระหว่างนั้นนะแก๊งลุงดำอ่ะเขาอยู่บนเขาด้วยเขาไปตามหาน้องบนเขาเขาอาจจะหาอยู่แถวบริเวณอ่างกบไปกันประมาณเจ็ดแปดเก้าคนแล้วแล้วคนที่ไปหาตามหาเนี่ยคือเขาก็มีการถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้ถ่ายการค้นหาว่าเขาไปหานะอะไรอย่างนี้ทีนี้อาจจะไปติดภาพอันนี้มโนไม่ต้องเชื่อนะอาจจะไปติดภาพใครบางคนแวบๆแวมๆบ้านนี้ไม่รู้ นั่นแหละค่ะทีนี้ก็คือถ่ายสถานที่ไปเป็นช็อตที่แบบไม่ได้ตั้งใจบางอยู่อาจจะที่แก๊งลุงดำเขาก็จะมองเห็นใช่ป่ะสูงกว่ามันมองเห็นที่เตี้ยกว่าอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วมันเป็นคนชำนาญทางมันก็อาจจะหลบหลีกหลบหลบหลบหลีกสักพักนึงว่าลุ้นอยู่ว่าลุงดำจะขึ้นมาไหมตรงนี้แต่สรุปแล้วลุงดำน่าจะไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าลุงดำไม่เจอไม่เจอเขาอะเนาะก็อาจจะพอประชุมกันแล้วก็ก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราเดินลงกลับหมู่บ้านดีกว่านะคะ ทีนี้ก็อาจจะเดินแยกไปอีกทางนึงหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละก็คืออาจเพราะเขามันลูกใหญ่เนาะพี่เนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับทางเดิมแก๊งลุงดำอ่ะทีนี้ ระยะช่วงเวลานี้ก็ตีไปบ่ายสองบ่ายสองราวๆจะสามโมงจำเลยก็วิ่งลงวิ่งลงมันต้องเร็วกว่าอยู่แล้วเนาะมันไวด้วยใช่ไหมมันคนทำคนทำคนที่แบบมันทำอะไรไปแล้วอะเราไม่รู้หรอกว่าจังหวะนั้นมันเป็นไปได้หมดแหละที่ ความไวความเวลาอะไรทุกอย่างอะเนาะเพื่อเพื่อที่อย่างที่บอกอะมันก็ต้องมันต้องมาหาพยานให้ตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ ก็จังหวะนั้นอะสมมติลุงดำบีบปีกไปทางหลังทางนู้นละมันก็วิ่งดิ่งๆแอบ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 ต้องลงต้นไม้นู่น <laughs> พยายาม ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ปองป่าเสร็จแล้วก็เดินเดินเดินพอใกล้ๆถึงจุดที่จะเจอเจ๊ส้มโอเริ่มได้ยินเสียงเจ๊ส้มโอเพราะเจ๊ส้มโอเสียงดังเนาะชมพู่อะไรก็ไม่รู้เดินหาหามันก็เริ่มแบบเริ่มเนียนลงมาแล้วมันก็เลยบอกว่าไม่ต้องขึ้นมาหาแล้วนะอะไรเนี่ยเป็นเสียงของผู้ชายผู้ชายจะอยู่อีกฝั่งนึงแต่มันอะมามาทางผู้หญิงลงมาแล้วก็เดินมาทางลงมาฝั่งผู้หญิงได้ไงไม่รู้คือเดินเหม่อลงมาแล้วก็ ก็นั่นแหละค่ะก็เลยเจอเจ๊ส้มโอ
ลุงก็ได้อ้างนะครับเจ๊บุญมา หรือ เจ๊ส้มโอนะครับตามข่าวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ